สวัสดีค่ะ วันนี้เสื้อสวยไหมขโมยเสื้อใหญ่มา <laughs> วันนี้จะมา ทาครีมให้ดูแบบ full course premium นะคะ แต่เราก็จะไม่ลืมน้องอรินนะคะอ่ะมาเริ่มต้น อันนี้อาบน้ำล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทาโทนเนอร์เรียบร้อยแล้ว เราข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยเนาะ เราก็มาขั้นตอนแรกด้วย first serum ค่ะเดี๋ยวทุกคนงงว่าโทนเนอร์คืออะไร หลังล้างหน้าเสร็จใช่ไหมต้องใช้โทนเนอร์นะรำคาญเหล็กเรากันใช่ไหมเดี๋ยวถอดให้ ดีขึ้น อันนี้คือมามองเป็นโทนเนอร์นะคะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งก่อน ต่อไปก็คือลง first serum full แบบพรีเมียมนะคะ warm cream ค่ะ First Serum เสร็จนะคะก็ เป็นตัวนี้ค่ะ น้ำตบของ Dior นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ นี่คือทานอนทาเสร็จแล้วก็นอนเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ไม่ได้ก็พรีเมียมแต่ไม่ได้แรงมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็น ANR ค่ะ ของ Estee นะคะ ทุกคนก็คืออันนี้คือ top 5 ของโลกอยู่แล้วเนาะ จะหมดแล้วเหลือหน่อยเดียว ไม่ค่อยออกแล้วทาค่ะ ฉันเริ่มทาครีมช้านะ คืออย่างที่น้องแคนบอกอะคนที่ไม่อยากมีริ้วรอยอะควรที่จะเริ่มทาครีมตั้งแต่อายุ 25 เพื่อไม่ให้เกิดริ้วรอย แต่แค่มาเริ่มก็คือเนี่ย29 30แล้ว นี่32แล้ว ก็คือต้องใช้โบท็อกช่วยเนาะบางจุด อย่างเช่น อย่างเงี้ยต้องไปฉีดแล้ว มันขยับได้ไม่ชอบ ต่อไปค่ะ เป็นลาโลชั่นของ Dior นะคะ Le or the V อะไรทุกอย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็โอเค ขวดใหญ่ปริมาณเยอะ 180 ml แล้วก็ราคาไม่แรงมาก ทาค่ะ ทาเข้าไปเพื่อความชุ่มชื่น อันนี้เคลมว่าชุ่มชื่น 100% นะคะ ทาเสร็จแล้ว รอแป๊บนึงให้ครีมเข้าหน้าก่อน ไปทำสีผมมาใหม่เห็นไหมเป็น ombre นะคะ แบบเสื้อกับกระเช้า ต่อไปค่ะก็ปิดด้วยเนาะผมร่วง ปิดด้วยน้องอรินคนดีคนนี้นะคะ ลองเปิดใจดูเนาะ10 มิลลิกรัม 350 บาท หารออกมาตกเท่าไหร่คะ มิลลิกรัมละ 35 บาท ถ้า 20 มิลลิกรัมก็คือ 700 บาท หารออกมาแล้วก็เทียบ counter brand ได้นะคะ แล้วประสิทธิภาพนางก็ไม่ใช่ย่อยๆ ดูหลังกล่องนะคะ 490 บาท เห็นไหมเอ่ย ขายแค่ 350 บาท รวมส่งนะคะ เนื้อข้างในจะเป็นสีเขียวเพราะผสมอะโวคาโด ไม่มีสารปรอทและสเตียรอยด์นะคะ เราก็ไป 5 จุดค่ะ แบบนี้ ทาคอค่ะ แบบนี้แล้วก็ค่อยๆวนไป ถ้าเกิดว่าใครมีสิวอักเสบตรงไหนเนี่ย ก็เอาอลินอะแปะไปเหมือนแต้มสิวอย่างเงี้ยค่ะ บอกเว้ยผดขึ้น นั่นแหละค่ะ ดีเลย คือเอาอลินไปทาที่ผด หาหมออยู่ ใช้ยาหมอเสร็จแล้วก็ทาอลินต่อด้วยปิดเป็นตัวสุดท้ายเลยค่ะ อันนี้ full course แบบพรีเมียมหน่อยเนาะ เพราะว่าแคทเคยจัดแบบว่าแบบ full course ประหยัดไปแล้ว อย่างเช่นว่าเรามาทวนกันก็คือ ก็จะมีประมาณนี้ ที่เป็นแบบประหยัดเนาะ ก็คือใช้ตัวไฮยาลูรอน แล้วก็เป็นรีไวทัลลิฟแล้วก็เซรั่มโลจูคิส แล้วก็ปิดด้วยอลินค่ะ อย่างนี้ ราคาไม่แรงมากหมดนี้ก็ไม่เกิน 2,000 บาท แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวอันนี้อีกทีหนึ่งก็คือเมื่อกี้ก็จะมีตัวนี้ แบบนี้ที่ทาไปเมื่อกี้เนาะ First Serum น้ำตบ ANR แล้วก็เป็นลาโลชั่นนะคะ เซตนี้ก็จะตกอยู่ที่หมื่นนิดๆแต่ยังไงเราก็ต้องทาอลินตบนะคะ ถึงครีมจะดี แต่ตัวนี้ก็ช่วยฮิวนะคะ นึกออกไหมสายแท้งอะมาแล้ว สายฮิวก็ต้องมาเหมือนกันเนาะเข้าใจนะคะ นั่นแหละครีมมีเยอะมากมายในท้องตลาดเลือกดีๆแคทลองใช้แล้ว คือมีคนบอกว่าหน้าดีขึ้นหน้านุ่มลูกค้าเก่าก็ซื้อซ้ำใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำซื้อซ้ำไม่พอเอาไปขายด้วย ใครอยากขายกำไรดีนะคะ ซื้อ 30 กระปุกขึ้นไปคือกำไรเห็นเห็นแน่นอนครึ่งหมื่นมีเนาะลองติดต่อหรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย